อ่ะ
อืม
เอาเรื่องอื่นต่อบ้างนะคะ เอาเรื่องอื่นๆบ้าง เอาเรื่องคนที่ ไปต่างประเทศแล้วก็เดินทางกลับมา ตามสัญญานะ แล้วก็กลับมารายงานตัวนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่านี่เรา ขอไปต่างประเทศเราก็กลับมาจริงๆนะคะ ไม่หนีนะคะ ทางคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ก็เดินทางกลับมาจากการไปประชุมที่มาเลเซียตามที่ศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ออกนอกราชอาณาจักรได้เมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ระหว่างวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์เพื่อไปร่วมประชุมกับนายกมาเลเซีย ที่คุณทักษิณได้ยื่นคำร้องเอาไว้แล้วก็วางหลักทรัพย์ค้ำประกันจำนวน 5 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ศาลให้มารายงานตัวภายใน 3 วันตั้งแต่ 4-6 กุมภาพันธ์ ก็ปรากฏเมื่อวานนี้คุณทักษิณก็เดินทางมาตามที่ศาลได้สั่งเอาไว้นะคะ ก็เป็นการเหมือนกับเป็นการยืนยันแหละนะคะว่าไม่หนีนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็รับหลักทรัพย์ประกันเงินสด 5 ล้านบาท แล้วก็เดินทางกลับทันทีค่ะ
นะ แต่เอาจริงๆเนี่ยนะยัง คดีของนายทักษิณเนี่ย ยังเหลือเวลาอีกเยอะหมายถึงว่าเอาคดีส่วนตัวก่อนนะคดีที่ตัวเขาเป็น
ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยนะก็คือคดี112ใช่ไหม อันนั้นโอ้โดนเท่าไรเดือนอะไรเดือนมิถุนาที่จะ
ค่ะ
ศาลนัดอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม
อีกนานอีกนานอีกนาน
แล้วก็ เอออีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ย จะรีบไปทำไมตอนนี้เล่า ใช่ไหมเออ
<laughs>
<laughs> รีบไปแล้วเดี๋ยวใครจะให้คำปรึกษา
อยู่นี่อยู่นี่สุขสบายได้ทำอะไรได้อีกตั้งเยอะใช่ไหมคะ
ฮะ เออ ใช่ไหมอยู่เนี่ยสุขสบายแล้วก็ไปไหนก็มีคนเอาผ้าขาวม้ามาคล้องเอวคล้องคอชาวบ้านที่ยังไม่รู้เรื่องข่าวสารอะไรเนี่ยนะแล้วยังเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะก็ยังนับหน้าถือตาเขาอยู่เยอะแยะ
<chuckles> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นะ
อืม
ไอ้ส่วนชาวบ้านที่บอกไอ้นี่เป็นนักโทษคดีทุจริตมันน้อยกว่าชาวบ้านที่ไม่รู้ความไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรยังมีไอ้ประชาชนที่ประเภทแบบว่าเฮ้ยเขาโกงไม่เป็นไรหรอกเขาก็แบ่งให้เราประเทศก็เจริญ มีประชาชนแบบนี้เยอะคุณทักษิณบอกเอองั้นเราอยู่ต่อดีกว่า